พี่เชื่อไหมบนภูมะเขือเนี่ย ตอนก่อนปฏิบัติที่กำลังมันประชันหน้ากันอยู่เนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะปฏิบัติเนี่ยไอ้กำลังเผชิญหน้าของเราเนี่ยเราต้องถอยมาประมาณสองกิโลเมตร สองกิโลเมตรที่ถอยออกมาเนี่ย นั่นหมายถึงยุทโธปกรณ์ปืนทุกอย่างเป้อะไรทั้งหมดเนี่ยเราถอยมาสองกิโลเพื่อให้ปฏิบัติการทางทางลึกก่อน ตุ้มตุ้มลงไปบอมจนกระทั่งนั้น
อ่าอ่า
แล้วเขาต้องตีกลับขึ้นมาใหม่เนี่ย
อ่า
แล้วฝ่าแนวระเบิดของกำพูชาที่วางไว้ใช่ครับแล้วใช้ตอร์ปิโดยิงฟุบแล้วก็
ของไอ้ที่มันวางเอาไว้อะ
ช่วงระยะเวลาสองกิโลที่ถอยไปเนี่ยแล้วตีกลับขึ้นมาแล้วก็ มีระยะเวลาหยุดเที่ยงคืนด้วยนะ คือเหนื่อยมากพี่คือ
ไอ้หกชั่วโมงนั้นต้องเอาให้เอาให้จบให้ได้
ถูกพี่พี่คิดดูว่าในระยะเวลาผมว่ามันซัดกันเนี่ยมันซัดกันเกือบ ไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
อืม
ซัดกันห้าชั่วโมงแล้วมันค่อยๆวุบเข้าไปวุบเข้าไปแล้วต้องใช้ ที่การระเบิดคือเดินเหมือนกับมีมีมีโล่ป้องกันนะเดินทีละนิดทีละนิด ยิงยิงแล้วเดินแล้วยิงแล้วเดิน
อืม
แล้วในขณะที่บนภูมะเขือนี่คือเขาอยู่ยอดสูงกว่าเรา
อ่าตอนนู้นนะตอนที่เรายัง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 ยึดคืนมาไม่ได้
ตอนนู้น ครับ
มันอยู่ข้างบนเลยเพราะมันมีลิฟต์ไฟฟ้ามันมีอะไรของมันเลย
มันอยู่ข้างบน ครับ อยู่สูงเราต้องตีกลับขึ้นไปเนี่ยผมบอกเลยว่า โอ้โหผมชื่นชมน้องๆทุกๆคนน่ะทั้งทหารพราน คือ มันเป็นไปได้ยากมากกับการที่ คุณจะตีเขาได้อะ
อ่าเพราะมันอยู่จุดสูง
แต่ ครับ
อืม
แต่วันนี้อ่ะ น้องต่างๆที่ตีวันนั้นน่ะเข้าไปยืนเหยียบบนนั้นเลยไปยืนเหยียบบนเบิร์มทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มองลงไปข้างล่างแบบ
ซ้ายนี่มองไปถึงเขาพระวิหารเลยนี่ใช่ไหม
มองถึงเขาพระวิหารนะครับซ้ายเนี่ยมองถึงเขาพระวิหารทางด้านขวาเนี่ยเห็นเส้นทางด้านหน้าเนี่ยเห็นเส้นทางการการเคลื่อนที่มาทั้งหมด
อ่าอ่า ที่มึงมาที่มึงมา
แต่ถามว่าเราวางใจไหมไม่วางใจนะครับ มันมีอยู่หุบนึงที่มันจะสามารถขึ้นมาได้ด้วย